สวัสดีค่ะ ดรผานิชธีรวงศ์ชัยพันธ์หรือโค้ชอ้อยค่ะและมาแนะนำหลักสูตรบ่มเพาะผู้นำสายโค้ชหรือ Grow Coaching Leader ที่ออกแบบมาจากความรู้ทักษะและประสบการณ์ ที่เป็นวิทยากรทางด้านการโค้ชมาเป็นเวลา สิบ ปี และเป็น Executive Coach ที่ได้รับการรับรองจาก International Coaching Federation ค่ะ หลักสูตรบ่มเพาะผู้นำสายโค้ชมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้ผู้เข้าอบรม สามารถใช้ Coaching Conversation หรือบทสนทนาอย่างโค้ชได้อย่างราบรื่นกับตัวเองนะคะ คนแรกเลย อันที่สองคือกับบุคคลอื่นไม่ว่าจะเป็นลูกน้อง เพื่อนร่วมงาน หรือคนในครอบครัว อันที่สามคือท่านสามารถใช้กับทีมงานเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายเดียวกันได้อย่างลุล่วงราบรื่นค่ะ Coaching Conversation เป็นบทสนทนาที่มีเป้าหมาย เพื่อผลลัพธ์ที่เป็นประโยชน์ต่อผู้รับการโค้ชตามที่ผู้รับการโค้ชต้องการ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าถ้าอย่างนั้นโค้ชคงจะต้องมีความรู้หลากหลายมากมายเลยเพื่อให้เกิดประโยชน์อย่างที่ว่า ความจริงแล้วไม่เป็นเช่นนั้นหรอกค่ะ สิ่งที่โค้ชควรจะต้องมีไม่ใช่ matter expert แต่โค้ชจะต้องเป็น process expert คือมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องกระบวนการโค้ช ดังนั้นหลักสูตรบ่มเพาะผู้นำสายโค้ชจึงประกอบด้วยเรื่องสำคัญสำคัญ ห้า เรื่องที่เราจะเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ข้อแรกเลยคือจะต้องเข้าใจถึงหลักการ แนวทางแนวคิดของการโค้ช เรื่องที่สองคือจะต้องมี coaching mindset ที่เหมาะสมและถูกต้อง เพื่อนำไปสู่ข้อที่สาม สามารถที่จะใช้ทักษะนะคะ ทักษะสำคัญของการโค้ชคือการฟัง การถามและการสร้างบรรยากาศปลอดภัย มาถึงหัวข้อที่สี่ เราจะนำสิ่งที่ทุกท่านได้เรียนรู้เนี่ยมาประกอบกันเป็น coaching กระบวนการโค้ชที่ท่านจะสามารถใช้ได้จริง และเรื่องที่ห้าคือเราจะมาเรียนรู้เครื่องมือ เพื่อที่ท่านจะสามารถเสริมเทคนิคการโค้ชของท่านได้มากยิ่งขึ้นค่ะ รูปแบบการเรียนรู้วิธีที่หนึ่งเลยนะคะก็คือจะเป็นการถ่ายทอดจากวิทยากรหลักคือตัวเองนะคะ ในเรื่องของหลักการความรู้ประสบการณ์และมีการสาธิตจริง ข้อที่สองนะคะคือผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านจะปฏิบัติจริง ภายใต้การดูแลและการให้คำแนะนำจากตัวอ้อยนะคะ แล้วก็ทีมผู้ช่วยวิทยากรที่ได้รับการรับรองด้านการโค้ช เรื่องที่สามค่ะ ผู้เข้าอบรมแต่ละท่านจะได้รับ One on One Coach Mentor จากอ้อยนะคะ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติม และนี่คือสิ่งที่หลักสูตรบ่มเพาะผู้นำสายโค้ชจะส่งมอบให้กับท่าน เพื่อท่านจะสามารถใช้ได้กับตัวท่านเอง และสามารถที่จะส่งต่อให้กับผู้รับการโค้ชของท่าน แล้วเจอกันนะคะ ขอบคุณค่ะ